ของเราด้วยนะคะตอนนี้ที่ดูที่ชมอยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะคะแล้วก็แฟนเพจของค่ายมวยดาบรันสารคามนี่คือบรรยากาศของรายการมวยดีศึกมวยไทยรากหญ้าสู่สากล ศูนย์การค้าห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์จังหวัดมหาสารคามนะคะ ยกที่หนึ่งผ่านไปค่ะเดี๋ยวมาตามกันต่อนะคะ
พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมา
เอ่อขออนุญาตเรียนให้พี่น้องได้ทราบว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คู่นี้คือโคตรมวยเด็กของภาคอีสาน
ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามขอนำท่าน
ขีดเส้นใต้ครับโคตรมวยเด็กของภาคอีสานครับ
กลับมา ชมรายการมวยดีนัด
ยอดซุปเปอร์ดาบรันสารคามเนี่ยเป็นลูกชาย
พิเศษครับที่ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์
ของซุปเปอร์เปียกสิทธิปิติ
จังหวัดมหาสารคามนะครับ
คุณพ่อเป็นแชมป์มวยสยามเมื่อยี่สิบ
แดงนี่
กว่าปีที่แล้ว
อดีตแชมป์ชมรมมวยสยามไพศาลครับทาง
วันนี้ ลูกชายต่อยอดมาเป็นแชมป์เหมือนกัน
ยอดซุปเปอร์ดับรันสารคามครับ
จากจังหวัดขอนแก่นแต่ชุบตัวอยู่ค่ายดาบรันสารคามน้ำเงินแสงมรกตเจดีย์มวยไทยนี่โคตรมวยเด็กจากจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง
น้ำ น้ำเงินนี่ แสงมรกตเจดีย์มวยไทยครับจากกาฬสินธุ์แดงนี่จาก
คู่นี้ ไม่ทราบว่าใครเป็นใครพี่น้องเอ้ยเป็นความโชคดีของเราแล้วครับ
ขอนแก่นครับส่วนน้ำเงินนี่จากกาฬสินธุ์ครับ
นี่สุดยอดเลยครับสุดยอด
ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยาม
จนนาทีสุดท้ายแน่นอน
ต้องขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ด เอสพี
นะ
เอ เค วาย โอเคเจ็ดเจ็ด
และก็ขอบคุณอีกรอบหนึ่ง
นี่ขอบคุณปุ๋ยตานกปากห่างด้วยนะครับขอบคุณคลินิก
ไปยังท่าน ผอ. มวยครับท่านพลัดสุวรรณสุวรรณเมธากรผู้ในการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย
นายแพทย์ วีรชนคลินิกหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์ขอบคุณรัตนบริการขอบคุณบริษัททรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตจำกัด
ขอบคุณไปยังท่านดรสุปราณีอุตตาสา
นี่โดยเสี่ยทรงฤทธิ์จิงมะนาวครับ
คุปตาสาผู้จัดการกองทุนพัฒนา
นี่คือ
กีฬาการกีฬาแห่งชาติ
บรรยากาศสดๆที่ห้างเสริมไทยคอมแพคครับ
ที่ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของศึกนี้วันนี้
ฝากไลค์ฝากแชร์ครับทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับ
ขอบคุณผู้กองรันสารคาม ในฐานะผู้ประสานคู่มวยของภาคอีสานที่นำศึกนี้
มาวันนี้ทางท่านผู้กองนิรันดร์ยศพลนะครับ
มาลงที่มหาสารคาม ให้พี่น้องชาวมหาสารคามและภาคอีสานได้มีความสุขขอบคุณทุกท่านครับ
ประธานชมรมมวยสยามไพศาลร้อยตำรวจนิรันดร์ยศพลปัจจุบันก็เป็น
แล้วก็ขอบคุณบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะคะ
นายกสมาคม กีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับติดตามในยกที่สองครับ
โดยคุณณัฐีนพฮิรันด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณนฤทธิ์ว่องประเสริฐการ ซี อี โอ ของท็อปคิงด้วยค่ะ มาดูมาชมมาตามกันต่อนะคะสองพักสองกับห้ายก
มาดูยกที่สองครับ แดงนี่ยอดซุปเปอร์น้ำเงิน
ของมวยไทยรากหญ้าระดับอาชีพยอดนิยมของเมืองตะกศิลานะคะแดงก็ยอดซุปเปอร์ดาบรันสารคามน้ำเงินแสงมรกตเจดีมวยไทยยิมตามต่อเลยค่ะยกที่สองเชิญออ้นแล้วก็พี่รุ่งเลยค่ะ
เพชรมรกตครับ
เข้าสู่เวทีครับกลับมาที่ศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์จังหวัดมหาสารคาม
คู่นี้นี่มี เดิมพันนี่ห้าหมื่นนะ
มวยไทยระดับอาชีพยอดนิยมเมือง
ข้างละสองหมื่นห้าครับ ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นข้างละสองหมื่นห้าครับ
ตักกศิลาคู่แรกครับ ผ่านเพจรวมเอ่อผ่านเพจมวยเด็กเจ็ดแปดเก้าแล้วก็
นี่ยกที่สองครับมาผ่านยกแรกนี่ยกยกสองยกสองครับ
ค่ายมวยดาบรันสารคามครับชมกันทั่วโลกเลยครับท่านผู้ชมครับ
ในนี้ม
สู้กันีที่พิกัดร้อยพิกัดสามสิบสองกิโลกรัมนะคู่นี้
โปเปียวกสินอาชีพ หนึ่งหมื่นครับก่อนชก เออรุ่นนี้สามสิบสองกิโลกรัมครับแดงนี่ดีกรีแชมป์
มีรางวัลพิเศษด้วยครับที่ห้าหมื่นนะ
ชมรมมวยสยามไพศาลนะแต่ว่าตอนนี้นี่สละ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณทางด้านของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะ
สละสละแชมป์แล้วนะครับ
โดยท่านรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาก็ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ
อุดร
แล้วก็ขอบคุณทางด้านของการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย
ศรีถาครับกรรมการห้ามบนเวที
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติโดยดรสุปราณีคุปตาสาแล้วก็ขอบคุณทางด้านของ ท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับท่านดรก้องศักดิ์ยอดมณีนะฮะ
เออคู่นี้นี่ถือว่าเป็นโคตรมวยเด็ดครับ
บนเวทีก็เริ่มสนุกนะครับแบบนี้นะฮะ
ผู้กองนิรันดร์ยศพลนี่คาสรรคัดสรรเอาไว้ชมครับ
วันนี้มีรางวัลพิเศษ ห้าหมื่น บาทเป็นทุนการศึกษาครับแดง
ดู
โอ้ยห้าหมื่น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 
ซ้ายจากขอนแก่น น้ำเงินขวาจากกาฬสินธุ์ครับ
แดงขอนแก่นน้ำเงินกาฬสินธุ์ครับค่ายใหญ่ค่ายใหญ่ครับ
ดูครับเล็กกว่านะ แต่ตาต่อยน้ำหนักเท่ากันนะ
นี่ถือว่าเบอร์ต้นๆของภาคอีสานแล้วครับ
แต่ทางด้านของยอดซุปเปอร์นะประเภทว่าตัวเท่ากันเนี่ยหาคู่ต่อกรยากฮะดีกรีนี่แชมเปี้ยนชมรมมวยสยามไพศาลรุ่น ยี่สิบเก้าจุดห้า กิโลกรัมนะ
ดูแสงมรกตครับคุณลุง วันนี้เดินด้วยความมั่นใจครับพอชกไปชกไปดูเหมือนว่าจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ
แดงนี่ตัวเล็กครับ
ตัวพองลม
แดงนี่ซ้อมอยู่ค่าย
งัดศอกซ้ายครับเมื่อสักครู่นะ
ผู้กองนิรันดร์ยศพลนะครับ
กับทางด้านของแสงมรกตนะ
ก็เท่ากับว่าเจ้าบ้านแหละครับส่วนน้ำเงินนี่ผู้ผู้มาเยือนครับจากกาฬสินธุ์ครับ
อยู่ในอยู่ในช่วงอันตรายครับคุณลุงครับ หนึ่งสองสามมีแน่นอนครับแสงมรกต
แสงมรกตโอ้โหนี่ได้ใหญ่นะได้ใหญ่ได้ใหญ่แต่ว่าน้ำหนักนี่ช่าง
อาศัยความใหญ่ เดินบทเดินเบียดเข้าไปครับยิ่งชกยิ่งเห็นแล้วครับว่าโตมากครับ
สามสิบสองครับช่างสามสิบสองครับ
มาดูว่าจะไล่ทางด้านของ
ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคู่นี้ม
ยอดซุปเปอร์นี่จนหรือเปล่านะฮะ
ี ยอดห้าหมื่นครับนี่ยกสองครับ
ครับทางด้านของแสงมรกตนะ
นี่อยู่เสริมไทยคอมแพคครับ
ดูโอ้ยสับศอกขวานะ
อ้าวหมดยก
จบยกครับจบยกที่
หมดยกที่สองครับ
สองนะครับ
โอ้สนุกเลยครับคู่นี้ครับ
พี่น้องแฟนมวยที่เคารพในขณะนี้ ท่านประธานในพิธีท่านก็ได้เดินทางมาถึงที่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้แฟนมวยนี่เยอะครับ แฟนมวยนี่เยอะครับเยอะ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 
คณะกรรมการจัดการแข่งขันขออนุญาตต้อนรับท่านธัญวัฒน์ชาญพินิจครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามครับ
โอ้ถือว่า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านเลยครับในฐานะท่านเป็นประธานในพิธีวันนี้ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนทุกชนิดกีฬาวันนี้ท่านก็ให้เกียรติมาพบปะกับพี่น้อง
แฟนมวยนี่ไม่ทราบว่ามาจากไหนแหละครับโอ้เยอะมากๆครับ นี่ถือว่าเป็นรายการมวยนัดคุณภาพครับ นี่ทีมผู้บรรยายจากชมรมมวยสยามภาคอีสานครับอาจารย์เรวัตเทียมวงศ์
ชาวมวย ของจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดใกล้เคียงด้วยครับ
นี่ดีเจจอยมวยสยามพี่ลุงสยามมวยสยามออ้นธนพลครับ
ท่านธัญวัฒน์ชาญพินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามครับถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่พวก
อ้าวฝากไลค์ฝากแชร์ครับช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามก็กดติดตามกันได้ครับสั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่ง
เราให้ความเคารพท่านครับ หลังจากเสร็จคู่นี้ทราบผลแล้ว เราจะเข้าสู่พิธีการเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับโอเคครับ
ค่ะ คือคู่ต่อไปจะเป็นคู่พิธีการนะคะ
เดี๋ยวเราจบจากคู่นี้แล้วเราจะมีการ ชม วี ที อาร์ นะครับ วี ที อาร์ โครงการมวยไทยรากหญ้าสู่สากลนะครับ
มาด
ประมาณสักสองนาที
ูคู่มวยเด็กพิกัดสามสิบสองกิโลกรัมครับ
จากนั้นจะเป็นการโชว์มวยไทยโบราณนะครับ
นี่รายการมวยลากหญ้าสู่สากลที่ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์
จากน้องๆนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏ
ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
มหาสารคามนะครับแล้วก็จะเข้าสู่พิธีการชมมวยคู่ต่อไปนะครับ
มาตามต่อในยกที่สามนะครับ
ยกที่สามครับไปดูคะแนนครับท่านผู้ชมครับคะแนนบนเวทีมาแล้วนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกัน
นี่คือมิติใหม่นะคะ ของการโชว์คะแนน
โอ้สาวสวยชูป้ายครับผลงานของเลขานุชิตมวยสยามครับประธานจัดอันดับ
ท่านผู้เกียรติแฟนบัตรมวยได้ดูไปพร้อมๆกัน ยกหนึ่งยกสองยกสาม ตามต่อเลยค่ะบนเวูที
มาด
เดินเดินทันทีครับแสงมรกตครับคุณลุงทีมงานสั่งว่าต้องเดินเลยฮะ
ยกที่สามครับ นี่ แดงนี่ยอดซุปเปอร์น้ำเงินนี่แสงมรกตครับ
ดู ไม่ถึงตัวนี่ก็กระด้านของยอดซุปเปอร์เนี่ยประเภทว่าปลาไหลใส่สเก็ตอยู่แล้วนะฮะโอ้ครับซ้ายหน้าซ้าย ขวาขึ้นโอ้โหชนนี้ มาดูในครับ ใน ในก็ดูว่า แม่เข้าไปก็โดนนะครับของยอดซุปเปอร์ที่ขวางไว้ ในขณะเดียวกันที่รับทางด้านของอู่นี่ฝั่งนั้นก็ดูว่าจะ ยิ่งชกยิ่งยิ่งโตขึ้นนะคุณธนพลนะ
เห็นเห็นชัดเลยครับชกแล้วโตขึ้นมากๆเลยครับแสงมรกต
ยกสาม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 ครับ
เดินลุยด้วยแข้ง ดูดูว่าการไล่ของแสงมรกตครับจะจะตัดพื้นที่เวทีให้แคบลงนะครับ แข้งขวาคืนด้วยซ้าย ขวาแล้วถีบซ้าย
ดูว่าบังแล้วโต้คืนหนักๆครับทางด้านของยอดซุปเปอร์แม่ครับลูกหนักนะ ลูกหนักของแสงมรกต
โอ้ต้องยอมรับว่านี่คือโคตรมวยเด็กครับรุ่นสามสิบสองกิโลกรัมของภาคอีสานแล้วครับ
ใหญ่ๆนะ แม่ครับสู้กันแบบมีรางวัลพิเศษด้วยครับคู่นี้อ่ะทีบ โอ้โหครับต่อยซ้าย โอ้โหแข้งนี้อ้าวหมุนนอกข้างนี้นะครับยอดซุปเปอร์
ยอดซุปเปอร์นี่พยายามที่จะหมุนหาหาจังหวะหาเหลี่ยมครับเหลี่ยมพลิกออกออกแข้งซ้ายครับสองเมตรแล้วครับคือขวามาหนึ่ง ขวาแรกได้แล้ว
โอ้ตัวใหญ่ครับน้ำเงินนี่ได้ใหญ่ครับแดงนี่ดีกรีแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานรุ่นยี่สิบเก้าจุดห้าครับ
สับศอกจับโดนศอกคืน ยังไม่ได้ครับไม่ยังไม่เห็นครับท่านผู้ชมครับ
โอ้
ยังตีไม่ถนัด
ทางด้านของยอดซุปเปอร์คู่ที่ห้าหมื่นนะ
ขอบคุณไปยังปอเปียวกสินด้วยนะคะ
ห้าหมื่นนะห้าหมื่นนะ เออนี่ทางปอเปียวกสินอาจฉีดแดงก่อนชกมือหนึ่ง
หรือว่าคุณปฐมพงศ์ภูเต้าเงินแล้วก็คุณมนชัยสมปรารถนาผู้ประสานงาน นี่คู่นี้นี่ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะนี่ มอบให้เลยคนละห้าพันบาทปอเปียวกสินแจ้งมา
โอ้ แม่
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
หมดยกครับหมดยกครับไปดื่มน้ำก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาสู้กันใหม่นะฮะ
โอ้โห
ขอบคุณหนุ่มนาดีด้วยนะคะแจ้งข่าวมา
ทีมผู้บรรยายจาก
ขอบคุณปอเปียวกสินด้วย
ชมรมมวยสยามภาคอีสานครับดีเจจอยจากมวยสยามพี่รุ่งศิริยาปออ้นธนพลครับ นี่น้องออมน้องออมน้องออม
แล้วก็ก่อนที่จะพบกับคู่ต่อไปก็แฟนๆมวยท่านผู้เกียรติของเราก็จะได้ดูได้ชมมวยไทยโบราณนะคะ มวยไทยโบราณแล้วก็จะต่อที่ คู่ต่อไปเป็นคู่พิธีการ
แม่นี่ทีมผู้บรรยายคุณภาพจากชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับ
นี่คือ ในช่วงของมวยไทยรากหญ้าระดับอาชีพยอดนิยมเมืองตะกศิลาเข้าสู่คู่มวยไทยห้ายกนะคะ ขอบคุณไปยังท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยนะคะท่านพลักษณ์สุวรรณเมธากรด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาดูในยกที่สี่ครับคู่นี้ชิง
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬา
ทุนการศึกษาที่ห้าหมื่นครับหรือว่าเงินเดิมพันนี่ห้าหมื่นนะห้าหมื่นห้าหมื่น
ประเทศไทยจังหวัดมหาสารคามท่านอนุวัฒน์รุจิยาปนมด้วยค่ะ
นี่อยู่ช่วงพักยกครับ นี่เลขาธรรมชิตประธานจัดอันดับ
แล้วก็ทางด้านผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ ที่ ทำให้เกิดขึ้น นะคะในส่วนของวงการมวยของเราขอบคุณไปยังคุณสุปราณีคุปตาสาท่าน
พอดี
ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติด้วยค่ะ
ทนายธนรินทร์พงเพชรให้ผมมาขอ ชิงแชมป์หนึ่งรุ่นยี่สิบเก้าจุดห้า
ยกต่อไปจะเป็นยกที่สี่นะคะ
เมื่อคืนนี้เดี๋ยวพันห้าแสนน่ะตัวเล็กอ่ะ
หน้าที่ของยอดซุปเปอร์ดาบรันสารคามมุมแดงแสงมรกตเจดีมวยไทยน้ำเงินระหว่างขอนแก่นกับกาฬสินธุ์เจอกันไม่ว่าใครชนะใครแพ้
เนาะ อันนี้มันไม่ได้ ฮะ เดี๋ยวค่อยคุยเนาะคุยเนาะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยคุยเนาะ
คู่นี้ปอเปียวกสินจะให้เลยค่ะกำลังใจดีๆคนละห้าพันบาท
พอดีเขาจะจัดวันที่แปดธันวา โอ้คืองามแท้วะนี่
ขอบคุณไปยังเพจค่ายมวยดาบรันสารคาม
เมื่อคืนคือพอเห็น มัน
เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าผู้ที่ดูผู้ที่ชมอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ผู้ที่ดูผู้ที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
ดูสีเกตเดี๋ยวพันหาแสนพุ่น ไปไปน้องค่ายเหรอ
กลับมาที่
โซ่พิสัย
หน้าห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์จังหวัดมหาสารคามครับกลับบนเวทีครับ ยกที่สี่นะครับ
มาดูยกที่สี่ครับ
เดินเดินดีเหลือเกินครับแสงมรกตยกสี่มาทีมาจาก
แดงนี่ยอดซุปเปอร์ครับ นำเงินนี่แสงมรกตครับแม่คู่นี้ห้าหมื่นนะห้าหมื่นนะ
จากมีอะไรออกให้หมดครับอยู่นอกไม่ได้ครับ
ปอเปียวกสินอาจฉีดคนละห้าพันครับ
ต้องประชิดตัวแล้วก็มีอาวุธที่เตรียมมาวันนี้ต้องเอาให้หมดครับ
นี่ยกที่สี่ครับ
ก็ดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งชกเกมรุกครับอีกฝ่ายหนึ่งชกเกมรับเนี่ย
แดงขอนแก่นน้ำเงินนี่กาฬสินธุ์ครับโอ้โหเดินใหญ่เหลือเกินครับ
เข้ามาแข้งซ้ายขวาคืนนะ สับศอกซ้าย ดูในครับตียังไม่ได้ครับ อ่ะกรรมการจับแยกก่อนครับแยกก่อนเอาไปสู้ใหม่กลางเวทีครับ โอ้โหเตะหลุดโดนครับ แสงมรกต เข้ามาเอาศอกมาแข้งซ้ายคืนต่อยหมัด
เออถือว่าเก่าครับ
แม่ครับประเภทว่าจิ๋วแต่แจ๋ว
ถือว่าเก่าครับไอ้เจ้ายอดซุปเปอร์รายนี้ครับแต่ว่าทางน้ำเงินนี่ได้ใหญ่นะได้ใหญ่น้ำเงินได้ใหญ่น้ำเงินได้ใหญ่
สวนคืนหนักๆครับแสงมรกตอ้าวต่อยคืน โอ้โห ถึงกันแล้วครับแบบนี้นะ
ถึงแน่นอนครับคนหนึ่งทรงรับคนหนึ่งทรงลุกครับเห็นชัดเลยครับว่า
นี่ช่อง YouTube เหยี่ยวດໍามวยสยามครับ
ตัวใหญ่ที่ลุกมาแล้วมีแข้งขวา
คู่มวยเด็กคุณภาพที่เสริมไทยคอมเพล็กซ์ครับ
ตัวเล็กนี่รอดักครับ
มาดูว่าเก่งเล็กเก่งใหญ่เก่งไหนจะได้รับการชูมือคว้าห้าหมื่นครับ
ดูว่า ลูกขยันลูกหนักกับลูกชัดเจนเลยครับแบบนี้นะ โอ้ยกวนขึ้นเอาแข้งเอาแล้ว
ขวามาสองเมตรครับคุณลุง
แข้งขวาอีกแล้ว
เม็ดที่สาม
โอ้
เอาคืน
ขวาน้ำเงินเริ่มทำงานแล้วครับขวาน้ำเงินเอาซ้ายซ้ายซ้ายล็อก
โอ้ยเอาลงไหมครับ ตีอัดเข้าไปครับแสงมรกต ยอดซุปเปอร์ครับโต้คืนนะ
ยกสี่ครับ
เดินต่อครับแสงมรกต
นี่ขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดแอท
ซ้าย ซ้ายสะบัดการบุกครับขวาเอาคืน
พี เอ เควายโอเคเจ็ดเจ็ด ปุ๋ยตรานกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ครับขอบคุณ
แทงจับได้แล้วมีศอกครับคืนด้วยแข้งซ้าย
คลินิกนายแพทย์วีรชนคลินิกหมอสุทัศน์โลกลิชิดวงต้องหมอสุทัศน์ครับ
แข้งขวามาคืนด้วยหมัดซ้าย หนักหนักทุกลูกแล้วครับแข้งขวาคืนด้วยหมัดซ้าย
นี่ขอบคุณรัตนบริการ
ศอกมาเอาแลกกันแล้วใครดีใครอยู่
นี่มวยหูมวยหูรุ่นเจ็ดสีด้วยมวยหูรุ่นเจ็ดสีด้วย บริษัททรงฤทธรานสปอร์ตจำกัด้อ้าวเดี๋ยวรอครับยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอลุ้นยกสุดท้ายครับ
โอ ถูกใจกองเชียร์เลยครับเดี๋ยวพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมา
สี่ยกใหญ่ๆผ่านไปนะคะหน้าที่ของยอดซุปเปอร์กับแสงมรกต
เออนี่ครับ บรรยากาศ
จบจากคู่นี้เหลืออีกหนึ่งยกนะคะท่านก็จะได้ดูได้ชมมวยไทยโบราณหลังจากนั้นก็จะเข้าคู่
ตอนนี้ผมต้องไปคุยกับผู้ผู้กองอยู่บ่
ต่อไปแล้วก็เป็นช่วงพิธีการด้วยนะคะ
ต้องไปคุยกับผู้กองอยู่บ่ ที่ว่าขออนุญาตจัดจัดชิงแชมป์เนี่ย
นี่ขอบคุณไปยัง การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ขอบคุณกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติคณะกรรมการกีฬามวย
อ๋อเนาะ ผมขอรุ่นหนึ่งด้วยลูกพี่รุ่นเอารุ่นน้อยรุ่นน้อยมันจังบ่แพง อ่าอ่า เขาได้คู่ค่อยบอกเพื่อนมันมา
ตอนนี้ท่านประธานในพิธีของเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ลูกพี่ก็จะไปชั่งน้ำหนักเนาะแปดพันว่า
ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดีนะคะ
โอ้ราคาดีเงินหนาเงินหนา
ท่าน ธนวัฒน์ชาญพินิจนะคะ
ทนายธนรินทร์พงเพชร
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานพิธีในวันนี้ค่ะ
กองเชียร์จากเพชรบูรณ์ใช่ไหม
วันนี้ทีมงานมวยสยามของเราไม่ว่าจะเป็นออ้นธนพลจากชัยภูมินะคะพี่รุ่งสุริยามวยสยามจากฝั่งบุรีรัมย์คุณเหยี่ยวดำมวยสยามจากทางฝั่งศรีสะเกษดีเจจอยมวยสยามจากฝั่งอุบลราชธานี
กองเชียร์จากเพชรบูรณ์ครับ มีแต่คนงามๆ เอามาดูห้าหมื่นครับยกสุดท้ายใครจะ
ท่านอาจารย์ปริรัตน์เทียนวงศ์นะคะ
ได้รับการชูมือครับแดงนี่ยอดซุปเปอร์ดาบรันสคาม
มหาสารคาม พร้อมทั้ง ไม่ว่าจะเป็นท่าน
น้ำเงินนี่แสงมรกต
วิชิต
เจดีมวยไทย
ท่านลุงเบ้นทีมงานขุมกำลังใหญ่ของ สมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยการนำของท่าน
นี่คือความอลังการของ
ร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลค่ะ
ศึกมวยไทยรากหญ้าสู่สากลครับยี่สิบสอง
มาจ้ายกที่ห้ายกสุดท้าย
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่
มาดูมาชมมาตามกันต่อเลย
เสริมไทยคอมแพคครับช่อง YouTube ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ
ยอดซุปเปอร์ดาบรันสารคามแดงแสงมรกตเจดีมวยไทยยิมน้ำเงิน
รุ่นเก่าๆเสียเมื่อนั้น
ยกที่ห้ายกสุดท้ายค่ะ
อ้าวยกสุดท้ายครับ
เข้าเวทีครับท่านผู้ชมครับศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ยกสุดท้ายมาแล้วครับท่านผู้ชมครับบอกว่าคู่นี้ถือว่าสนุกสุดยอดเป็นโคตรมวยเด็กของภาคอีสานเลยครับ
ก็ สู้กันระหว่างเก่งเล็กกับเก่งใหญ่ครับคู่นี้ ดูว่า มวยเกมรุกอย่างทางด้านของแสงมรกตกับมวยเกมรับทางด้านของยอดซุปเปอร์อ้าว ไปล้มที่ตรงมุมนะโดนเกี่ยวล้มครับทางด้านของยอดซุปเปอร์นะ ออกมาโดนสวนคืนครับแสงมรกตเอาเข้าไปโดนศอกครับแสงมรกตจับตี
ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับ
เออก็ยอดซุปเปอร์ก็ตีคืนเหมือนกันนะ
ตัวเล็กตัวใหญ่ครับแต่ว่าน้ำหนักเท่ากันนะช่างสามสิบสองกิโลกรัมครับคู่นี้ครับ
แกเดินไปเรื่อยครับแสงมรกตนี่มีความใหญ่ครับ ดูแข้งขวาแข้งขวามาโต้ขึ้นแข้งซ้าย
โอ้โห
จับกดยังไม่ตี
ปอเปียวกสินปอเปียวกสิน
ไม่ได้ตีไม่ได้ ตีไม่ได้ก็ต้องแก้เอามาสู้กันใหม่ครับ
ปอเปียวกสินอาจฉีดคู่ดูเดือดให้คนละห้าพันครับคู่นี้ครับ
โอ้โหเสียบซ้าย มาสิ ไล่แขนสู้แล้วครับตีทางฝ่ายจากตีอ้าว ต้องไล่ให้จนเลยครับแต่ด้านของแสงมรกตต้องไล่ยอดซุปเปอร์ให้จนเลยครับ ดูครับตีได้ อ้าว ทีมเชียร์ทั้งสองฝ่ายก็มั่นใจเลยครับ
ลุ้นนะครับ
ลุ้นแหละถึง
ยังลุ้นอยู่ทั้งคู่
เอามาสิ เข้าไปขวางหน้า
ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายยกสุดท้ายยกสุดท้ายโอ
ตี ตีอัดเข้าไปเสียบคืนต่างฝ่ายต่างตีครับช่วง้นี้แข้งแข้งคืนโอ้โห
นี่คือโคตรมวยเด็กของภาคอีสานครับรุ่นสามสิบสองกิโลกรัมครับ
ถึงใจนะ นี่นะครับ อย่างนี้
ดูอย่างนี้ครับ
มหาขอนแก่นกับ
โอ้โห
ยังไม่ทราบผลก็ยังไม่หยุดครับ
กาฬสินธุ์ครับ
ทั้งคู่ยังไม่หยุดครับไม่ทราบผลก็ยังไม่หยุดเลยครับ
เดือดซะแล้วก็อ้าวหลุดมาโดนนะครับโดนยิงเปล่าไปทีนึงครับทางด้านของแสงมรกตนะ ถ้ามาเจอเอาขวางหน้าหมดยก
ยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอผลเดี๋ยวรอ
หมดยกสุดท้ายครับ
ครับ
ผลครับ
คู่นี้รางวัลพิเศษ ห้าหมื่น บาทเป็นทุนการศึกษา เดี๋ยวดูครับดูคะแนนก่อนนะครับ
โอ้แฟนมวยนี่เยอะครับ อ่ะมาลุ้นครับใครจะได้รับการชูมือแล้วก็ คว้าเงินเดิมพันห้าหมื่นบาทครับแดงนี่ยอดซุปเปอร์ดับลันสารคามน้ำเงินแสงมรกตเจดีมวยไทยครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูกรรมการแป๊บครับ
เชิญคุณพิเชษครับบนเวที
เดี๋ยวรอ ผลการตัดสินแป๊บหนึ่งนะครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ระหว่างยอดซุปเปอร์กับแสงมรกต
โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ
ผลการตัดสินครับ ผู้ชนะได้แก่ มุม น้ำเงิน
โอ้น้ำเงินนะครับน้ำเงินนะครับ
แสงมรกตเจดีมวยไทยยิมครับ
แสงมรกตเจดีมวยไทยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน
เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนยอดซุปเปอร์ดาบรันสารคามครับ
ยอดซุปเปอร์ดับรันสารคามครับพร้อมกับคว้าเงิน
ก็จะได้รับทุนการศึกษาไปห้าหมื่นบาทด้วยกันนะครับ
ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นบาทครับ
ยินดีกับน้องด้วยนะครับ